สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Crisis Action นะครับ วันนี้ก็มีน้องคนนึงนะก็ถามว่าการ์ด deluxe หาจากไหนนะ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ แต่ที่ผม คือถ้าผมจะซื้อการ์ด deluxe ก็ผมเข้ามาตรงหน้าจอคำว่า deluxe ตรงนี้นะไอ้ร้านค้าเข้าไปที่ร้านค้าก่อนนะ แล้วพอมาร้านค้าเสร็จให้เรามากดตรงคำว่าร้านค้า deluxe นะ แล้วเราก็กดตรงนี้เลย เพราะมันจะซื้อไม่ได้ถ้าหากเรายังไม่ซื้อการ์ด deluxe นะ กดไปปุ๊บมันก็จะไปหน้าจอนี้เลยนะ ซึ่งอันนี้วิธีง่ายสุดแล้วนะ ถ้าอีกวิธีหนึ่งก็ไปที่การ์ดสัปดาห์เมื่อกี้เลย แต่เมื่อกี้จะไม่เห็นใช่ไหม ให้เราหาคำว่า การ์ดน่าจะการ์ด VIP มั้ง ก็นี่ไง พอไปที่การ์ด VIP เสร็จมันก็จะเขียนว่ามอบ deluxe ประมาณนี้มั้ง นี่ก็จะขึ้นมาตรงนี้เลย deluxe ไม่รู้แล้วแต่คนจะเรียกนะ ซึ่ง map ไหมครับก็พักไว้ก่อน ตอนนี้เรามาเล่น map สงครามทีมไม่ก็สงครามทายล้างแล้วกัน รอบนี้เป็น map รวมนะ โอเค วันนี้ก็ไม่ได้ชวนคนอื่นมาเล่นเลยนะ ก็ขออภัยด้วยนะรอบนี้ มาด่านนี้ไม่ค่อยชอบนะ ผมเป็นคนที่ชอบเล่นแบบ อันนี้บอกความรู้สึกของตัวเองนะชอบเล่นสงครามทีมอ่ะคือมันไม่ต้องเสียเวลาเกิด โอเค ดูกันนะว่าเขาจะเตะไหมหรือเขาจะให้ผมเล่น โอเคงั้น ต้องได้เล่นแล้วล่ะโอเค ได้อยู่ ว่าจะตัดฉากอะไรตัดฉากช่วงหนึ่งออกเพราะเนื่องจากว่ามันกลัวนานไง ถ้าไวแบบนี้ก็ดีนะ อันนี้คือขั้นตอนที่ผมเล่นนะ มาผมก็ช่วงนี้ก็ไปติดเกมอื่นเหมือนเดิม ช่วงนี้ก็ระวังตัวกันด้วยนะ ก็ไม่ถ้าจะออกจากบ้านก็ ออกเฉพาะตอนจำเป็นนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ช่วงนี้ก็ไม่มีตังเติมนะ ก็ ขอเล่นแบบคนงบน้อยไปก่อนละกัน ตอนนี้กลายเป็นสายฟรีของแท้แล้ว อ้าว โอ้โห มีน้องคนนึงเขาถามอีกนะว่าผม อัพ dark ยังไงให้ถึงขั้นจาก M ไป M39 ก็ผมไม่มั่นใจนะว่าอัพเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะ เพราะผมก็แคปรูปไว้ตอนแต่ละครั้งอยู่นะ เพราะผมก็ดีใจไงเวลาอัพแต่ละครั้งได้ โอเคนะ ผมถามว่าผมมันยังไม่ชินกับปุ่มสักเท่าไหร่นะ เฮ้ยตกใจนี่เพื่อนเรานี่ โอเค มาตรงนี้ เสียงปืนมันมานะแต่ไม่รู้มันอยู่ทางไหนซ้ายขวานี่ไงโอเค เกือบตายแล้วเมื่อกี้ถ้าซองนั้นเขายิงจากจ่าจริงๆอ่ะผมตายแน่นอน ซึ่งปืนที่ผมชอบคือเลดปืนนี้นะ เลดดากอนตัวนี้รู้สึกว่ามันจะดีสำหรับผมเลยอ่ะ โอเค ถึงจะยิงไม่ค่อยถนัดก็เถอะอ๋อคนนี้ก็ใช้ปืน MERC นะ เป็นปืนที่เอามาขายฟรีมั้ง แล้วก็มีน้องคนนึงอยากให้ผมเล่น PT ใช่ไหมคลิปนี้ผมจะลองเล่นดูนะ โอเค PT ปืนนี้ก็ไม่ต่างจาก PT ปกติเท่าไหร่ไอ้ปืนบูเทปกตินะ ก็แค่มันมี damage เพิ่มขึ้นอะไรขึ้นแล้วก็ความหายากมากขึ้นแค่นั้นนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเด่นมากนะ ผมได้ยินเสียง โอเคเพื่อนเราก็ไปแล้วไปแล้ว ส่วนมากผมจะเป็นคนชอบเล่นปืนนี้นะวันนี้ก็ไม่ได้เอาปืนอื่นมาเล่นเลยนะในคลัง ดาบไหมครับก็พักไว้ก่อนเดี๋ยวจะคลิปโอเคอ้าว โอเค ผมก็วันนี้ก็ไม่ได้ทักเพื่อนคนอื่นให้เข้ามาเล่นด้วยนะก็ขออภัยด้วยนะสำหรับคลิปนี้มาอันนี้นี่เข้ามาแล้ว2คนแต่ไม่ใช่เพื่อนนะ ฝั่งนู้นเขาก็น่าจะเล่นปกติของเขาแหละ โอเค โอเค โอ้ด้านหลังอะ เฮ้ยคนนี้มังกรตัวนี้เดี๋ยวมังกรบั๊กหรือเปล่า น่าจะบั๊กนะเมื่อกี้เห็นร่อง ระเบิดนี้ก็แรงอยู่ ได้อยู่ระเบิดเนี่ย โอเคพอสูสีได้ปืนนี้ พอสู้เนเธอร์ได้อยู่ โอเคตอนนี้ได้ยินเสียงมันดักด้านขวานะ โอเคฆ่าไม่ตายนะเมื่อกี้ ผมลองเล่นลูกซองแล้วกันนะผมปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นก็เถอะ โอเค ก็ยังไม่ชินกับปุ่มนะแล้วก็เล่นเรื่อยๆแล้วกัน โอเคเมื่อกี้ผมรู้สึกว่ามีคนอยู่ข้างบนใช่ไหม ด้านในนี้คนหนึ่งใช่ไหมนี่ไง โอเคหลังผมโอ้โห มี2คนอยู่บนนะซ้ายนะครับโอเคพูดอยู่คนเดียว ถ้ามันพูดไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะพูดกันยังไงนะ โอเคเช็คให้เพื่อนแล้วกัน โอ้โหโดนซองยิงเหรอ อุ้ยเอ้ยเอ้ยลืมมองเลยฝั่งซ้าย เดี๋ยวนะทำไมฝั่งเขามาเข้าเยอะมากเลยนะ จะไหวไหมผมอะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ก็มันกระตุกด้วยนะสำหรับอันนี้ โอ้ยความผิดความผิดโอเค วันนี้เราก็พักแล้วก็มาเล่นปกติเลยนะ โอเค เพื่อนๆมันต้องโผล่มาแล้วข้างบนอ่ะมันต้องมี ข้างล่างเมื่อกี้เห็นอยู่ อ๋อไม่ใช่นี่เพื่อนเรานี่หว่า โอ้โหปืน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 โอ้โห ได้อุทานไว้ก่อน โอเค โอ้ข้างบน โอเคแจกเยอะสุดๆเลยตอนนี้ เห็นเขาบอกว่าเวลาเล่นดานนี้ให้ยืนนิ่งๆอ่ะคืออย่าออกบ่อย คือยังไงเนี่ยห้ามเดินบ่อยใช่ไหม ก็สงสัยคนต้องเล่นอีกปืนนี่แหละเพราะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเดินบ่อยไง เออใช่จริงด้วย เยี่ยมเทคนิคได้อยู่ มันก็ยิงตกเลยแล้วกัน เมื่อกี้รู้สึกเหมือนยิงใครนะ โอเค ผมเล่นโซแล้วกันนะเออใช่ไม่เล่นบูเทลเลย คือบูเทลหมายถึงบูเทลอัลติเมทนะ โอ้โหโอ้โห โอ้ มันนานเกินไปป่ะ วันนี้ผมไม่ได้เอา Nether มาด้วยนะขอเล่นบูทเทปกติแล้วกัน ผมลองเจาะเกาะดูนะเพราะเจาะเกาะผมซื้อมาตั้ง 13,000 ก็ยังถือว่าน้อยอยู่อะ ดูนะว่ามันจะแรงไหม ผมก็อยากเห็นเหมือนกัน อันนี้คือการลองนะซึ่งผมก็ ถ้ามันได้ก็ดีนะนี่ โอเคก็ยังแพ้สนายอยู่ดีเพราะสนายมันนัดเดียวตาย <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะ โอเคก็ไม่รู้ว่าจะยาวไหมผมก็ว่าจะลงหลายเกมด้วยแต่ว่าโดยเฉพาะเกมผีนี่คือผมไม่อยากให้ใครแนะนำสักเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่า กลัวผี <laughs> คือเกมผีนี้ผมไม่ชอบเล่นเลยอะถ้าใครที่ให้ผมเล่นนี่คือผมบอกเลยว่า ในคลิปว่าผมไม่กล้าเดินไหนแน่นอนคือ10 นาทีนี้อยู่แต่ในถาเอ้ในร่องนะ คือไม่กล้าออกจริง ผมเห็นเขาเล่นเกมผีหลายเขียดหลายคลิปมากเลยคือแบบกล้าเดินมากเลยนะแต่พอผมมาเล่นเนี่ยโอ้โหไปไม่ได้เลย เอาจริงผมว่างก็ไปหาโหลดเกมผีมาเล่นก็ มันไปไม่ได้ <laughs> มันกลัวอะไรประมาณนี้มั้ง อันนี้ก็พูดถึงเกมอื่นนะ โอเคก็ตัดไปอีก อันนึงเลยแล้วกันเอ้ยตัดอีกแบบนึงแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็มาต่อเลยนะรอบนี้ผมเล่นปลากลัวดูนะว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคมาคือตอนแรกมาเราก็เกิดตรงนี้เลยนะ โอเคด่านปลาอันนี้ด่านปลากลัวนะ มาดูกัน คุณจะเกิดที่จุดเกิดใหม่ที่ชั้นล่าสุดหรือไม่ ไหนอะคืออะไรเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยว อ๋อเหมือนมันบอกอะไรสักอย่างหรือเปล่า ถึงนะ โอเค คือโหมดนี้มันยิงกันไม่ได้นะครับโอเค อ๋อเดี๋ยวมันไปกันยังไง เอ๊ะอ๋อเดี๋ยวเกิดใหม่แล้วกัน เกิดตรงนี้เวลาเกิดใหม่ให้เลื่อนบนขวานะ โอเค อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะมา8 นาที อันนี้เขาเพิ่งเริ่มนะโอเค มา โดดตรงนี้แล้วกัน พอไหวพอไหวโอเค โอเคได้แล้วได้จุด save แล้วอันนึง อันนี้คือยังไงอ่ะ อ๋อนึกว่าให้โดดที่ไหนได้โดดหมอบโดดหมอบ โอเค เราให้5 ดาวแล้วกัน โอเคได้ คือถ้าจบ map ก็ดีนะคือมันจะได้แบบคลิปได้ไม่ยาวนะ โอ เดี๋ยว คือตรงนี้มันง่ายมากเลยนะคือเราไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนี้นะ ก็นึกว่ามันง่ายนะ อ๋อเราไปทางยากๆก่อนเลยแล้วกัน มันจะได้ไปง่ายไอ้ตรงปลายนั้นใช่ไหม เออใช่ใช่ แต่ว่ามาทางนี้ก็ได้นะ โอเคเอาใหม่ก็ได้ มันก็เดินไม่ได้อีกมันก็ โอเค เริ่มโมโหแล้ว โอเค โอเคเราได้จุดเกิดแล้วนะ เราไปถึงตรงนู้นได้ไหม เจ๋มเอ้ยไม่เป็นเจ๋ม เจ๋งเออ <laughs> ตกผิดตกผิด อ๋อโดดตรงนี้แล้วกัน คือเข้าใจต้องเข้าใจนะว่าผมเป็นคนชอบเล่นด่านแบบนี้มากเลย มัน ถึงจะไม่ชอบก็เถอะ งุนงิดเหมือนกันนะนี่ โอเค ตอนนี้มือสั่นมากเลยนะคือกลัวโดดไม่ถึงอ่ะ เออ ล็อกนี้ไม่ <laughs> โอ้ยอุตส่าห์โดดมาตั้งนาน โอเค คือรอบหน้าผมเล่นปลากัวก็ได้นะคือมันจะได้แบบ แค่ปลากัวด่านเดียวผมว่านะ ก็น่าจะ10 นาทีเลยแหละ โอเค โอเคได้ ยังมีอีกเหรอ รอบนี้คือ ให้โดดข้าง60 วิถึงจุดหมายแล้ว โอเคเฮ้ย โอ้ก็นึกว่าถึงเส้นชัยอ่ะ โอเค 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 เส้นชัยอยู่ตรงหน้าเองอ่ะอีก30 วิอีก30 วิ อีก30 วิ เฮ้ยคนเล่นเก่งเกินอ่ะอ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ถ้าเกิดว่าถ้าคลิปนี้ผมไปถึงทันเมื่อไหร่นะ15 วิ15 10 10 9 8 7ทัน6 วิสุดท้าย เจ๋งโง่ทันด้วย โอ้สุดยอดสุดยอด ได้ที่3โอเคก็ยังดี <laughs> ก็ถือว่าดีนะสำหรับแบบนี้ก็ไปจบกันหน้าเมนูหลักเลยนะ โอเคนะครับก็ขอจบคลิปมีแค่นี้นะครับคือเมื่อกี้ว่าจะเล่นต่อนิดนึงแต่ว่าเขาเตะออกมาเลยนะ ต้องเข้าใจแล้วนะว่าเราน่ะผ่านแต่เขาไม่ผ่านก็อะไรประมาณนี้มั้ง ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ละครับ คลิปหน้าก็อาจจะทำดาบเมคครับผมก็ได้มั้งเมคครับผมก็ใกล้เสร็จแล้วล่ะ ใกล้ได้ลง map แล้ว ซึ่งก็ที่ผมถ่ายคลิปลง map ก็เนื่องจากมันไม่มีคลิปลงนะ ผมเลยหาเวลาว่างมาสร้าง map ให้มันยาวขึ้นกว่านี้ กว้างกว่านี้นะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ละครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ